Are you ready?
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ Raxus กับ Raxus Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการขึ้นบนหลังคามาเก็ตใหญ่นะครับ ฉบับเวอร์ชั่นเซียนนะครับ ก็คือสำหรับผู้ที่ประสบปัญหาว่า เอ๊ะ เราก็แคมป์บนอยู่บนอู่กับเพื่อนๆอยู่ดีๆ ทางขึ้นก็ไม่มีใครขึ้นมาได้ เพราะว่าเราล็อกกันไว้นะครับ แล้วก็อยู่ดีๆก็ตายกันยกแคนเลย ไม่รู้ว่าใครยิงพอแตกกันหมดปุ๊บก็เพิ่งหันมาเจอว่าบนหลังคามาเก็ตใหญ่เป็นคนยิงนะครับ แล้วก็ไม่ทำอะไรมันไม่ได้ นอกจากมายิงสู้กับมันนะครับ ก็คือจะขึ้นอันนี้นี่มันก็จะเป็นฉบับของผมมันจะเป็นฉบับที่ว่าง่ายนะครับ ก็คือไม่ต้องไปดิสออกอะไร แต่เราต้องมีอุปกรณ์นวัตกรรมใหม่ที่ผมคิดค้นมาได้ก็คือบังเกอร์ไม้นั่นเองนะครับ ก็คือเราต้องมีบังเกอร์ไม้ครับ เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อน นี่เวลาเจอซอมบี้เราต้องเคลียร์ให้หมดก่อนบริเวณนี้ เพราะว่ามันจะไปทำลายอุปกรณ์ที่เราตั้งไว้นะครับ นี่มันตีทีเดียวเราขึ้นไม่ได้เลยนะ เราต้องขึ้นนี้ไปก่อน อันนี้น่าจะขึ้นง่ายปกติไม่มีอะไรนะครับ จริงๆอันนี้ผมก็รู้มาวันสองวันแล้วล่ะ แต่ว่าไม่กล้าทำคลิปออกมาเพราะว่ากลัวเป็นบั๊กของเกม แล้ว จี เอ็ม ยังไม่ได้แก้ไขอะไร แล้วกลัวว่าจะโดนแบนนะครับ แต่ว่าเมื่อวานมีคนมาโพสต์แล้วว่าไปถามแอดมินมา เขาบอกว่าไม่โดนแบน เพราะว่ามันไม่ใช่บั๊ก เพราะว่าเราอะไรอ่ะ เราอยู่จุดที่โดนมองเห็นได้ ไม่ใช่ว่าเป็นมุมทึบหรืออะไร แล้วก็โดนยิงได้นะครับ ครับ แล้วปกติถ้าเกิดไม่มีนวัตกรรมใหม่ของเรา คือบังเกอร์ไม้ เราก็จะต้องมากระโดดนั่งๆแถวนี้ ซึ่งมันยากมาก เพราะตอนแรกพี่ในแคนเขาพาผมขึ้นมา ก็ขึ้นมาถึงแค่นี้ แล้วเขาก็ให้ผมกระโดดอันนี้เอง แล้วผมก็ขึ้นประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีเลย ถึงกว่าจะขึ้นได้ ก็เลยไปคิดค้นสรรหาอุปกรณ์มา ก็คือได้บังเกอร์ไม้มา ก็คือต้องมุมเอียงอย่างนี้ มุมเอียงอย่างนี้ผมว่าน่าจะเข้าง่ายกว่านะครับ ก็คือกระโดดนั่งๆปกติเลย มันจะง่ายมาก นี่ โอ้โห ไม่ถึงห้าวิก็ขึ้นได้แล้ว สุดยอดมาก นี่ครับทางออกก็เหมือนกัน น่าจะต้องเป็นมุมฝั่งนี้นะ มุมฝั่งติดกับตึกใหญ่เนี่ย เพราะว่ามุมอื่นมันเหมือนมันห่างอ่ะ มันก็ขึ้นยากอยู่พอสมควร ไม่ ไม่น่ายากหรอก แต่ว่ามันขึ้นไม่ได้เลยล่ะมั้ง เพราะว่าผมลองแล้วมันไม่ได้อ่ะเนี่ย เอ้ย มันได้ว่ะ เอา มันก็ได้นี่ว่ะ เออว่ะ เฮ้ย โอ้โห สุดยอด นี่ไง ได้จริงๆด้วย อ๋อมันก็น่าจะขึ้นได้ทุกทางแหละ แค่ต้องตั้ง ตั้งให้เป็นนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมทำอีกรอบนึงให้ดูนะครับ แล้วก็ฝาก channel ผมด้วย เพราะว่า channel ผมเพิ่งทำได้ไม่นานนะครับ เดี๋ยวยิงซอมบี้ก่อน เพิ่งทำได้ไม่นานก็ฝากกด เอ้ย ไม่ใช่ เพิ่งทำได้ไม่นาน แล้วก็ถ้าเกิดชอบคลิปหรือชอบอะไรของผม ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะครับ โอเค นี่ไง มุมนี้ก็ออกได้ มุมนี้น่าจะง่ายกว่ามั้ง มุมนั้นไม่รู้อยู่ดีฟุกหรืออะไรนะครับ แล้วผมก็มีคลิปอื่นๆ มีคลิปจริงคลิปอะไรด้วย คลิปสอนเพิ่งมีอันนี้เป็นคลิปแรก มันก็เพิ่งจะรู้อะเนาะ ก็ถ้าเกิดมีคลิปรู้มุมอื่นๆอะไรอีกก็เดี๋ยวจะทำมาสอนนะครับ แล้วก็จะอาจจะมีคลิปสอนยิงสอนชาร์จสอนอะไรเล่นๆบ้างนะครับ ก็ชาร์จแบบไม่ไม่ไม่เซียนมากก็ไก่ๆก็พอไปวัดไปวานะครับ ก็คือไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าทำอะไรไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ผมก็รับ donate ด้วยนะ รับ donate ของทุกชนิดเลย ยิ่งช่วงนี้อยากได้หน้าไม้กับ Mosin แล้วก็แม็กของมันมากเลย พวก arrow แล้วก็ไอ้แม็ก Mosin นะครับ แล้วก็ scope ด้วยก็ดีนะ ถ้าใครมีเยอะๆนี่ไม่ได้ใช้ก็เอามา donate ให้ผมก็ได้นะ ผมก็จะได้ไปทำคลิปยิง snipe บ้างอยากใช้ snipe แต่ว่าไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> นะครับ โอเค ก็แล้วก็แม็กกยาก็ได้นะ แม็กกยานี่ก็ดีเลย ผมชอบมากเลย <laughs> โอเคครับ ถ้าวันนี้ไม่งั้นผมก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันครับ งั้นผมไปแล้ว สวัสดีครับ